สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องมันน้อยกะพาพี่น้องมาชมบ้านน้อยกลางนาค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนาะค่ะบ่ทันได้มุงหลังคาค่ะพี่น้อง คลิปนี้เพิ่นกะมุงหลังคาแล้วจ้า มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วก็สิเป็นแบบนี้ล่ะจ้า สิอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้า บ้านทรงกล่องเฮาเฮ็ดแบบพอเพียงเฮ็ดแบบประหยัดค่ะ บ่ได้เน้นความสวยงามเท่าใดเนาะค่ะพี่น้อง เอาเน้นความมั่นคงและปลอดภัยค่ะ นี่ล่ะจ้า กล่องเป็นจั่งใดก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะจ้ากล่องบ้านทรงกล่องเนาะ บ่มีสูงบ่มีต่ำ อันนี้เป็นด้านหลังค่ะถ่ายอยู่ในป่ามันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศเย็นสบายจ้ะมื้อนี้ เย็นๆหนาวๆจ้ะ ด้านหลังเราก็เฮ็ดแบบพอเพียงเนาะค่ะ แบบประหยัดค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็ใช้แต่เหล็กค่ะ ใช้เหล็กเป็นระแนง เพื่อความปลอดภัยมั่นคงแข็งแรงค่ะ หลังคาเราก็ใช้สีแดงกับสีน้ำเงินตัดกันค่ะพี่น้อง โดดเด่น ทาสีเทา ด้านหน้าเราก็ใช้ระแนงเหล็ก แล้วก็ทาสีตามใจชอบค่ะพี่น้อง แล้วแต่เรามักค่ะ ตกแต่งเอาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หม้องจอดรถค่ะพี่น้อง มีห้องนอนห้องหนึ่งจ้า ด้านในเราก็บ่ทันได้แล้วดอกจ้า เฮ็ดไปประมาณ 70% ค่ะพี่น้อง กระเบื้องเราก็บ่ทันได้ปูค่ะ อันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นห้องครัวค่ะพี่น้อง ห้องครัวก็สิกั้นอีกค่ะ เหลืออีกหลายอยู่ค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆสบายๆค่ะพี่น้อง ถ่ายจากด้านนอก อันใดที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดไปเนาะค่ะ ประตูนี้ก็เป็นประตูที่เคยใช้แล้วค่ะ ออกแบบแบบง่ายๆสบายๆ ข้างนอกบริเวณบ้านสวนมัน ค่ะ เดี๋ยวช่องมะน้อยก็สิมาอัปเดต เป็นระยะระยะเนาะค่ะเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับหาเทื่อคนอยากเฮ็ด แบบตามช่องมะน้อยเนาะค่ะ เฮ็ดแบบพอเพียงงบประหยัดจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ